เปิดตัวโครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชน พร้อมเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาหรือบุคคลท่ัวไป อายุตั้งแต่ 16 ถึง 25 ปี ร่วมส่งผลงานคลิปวิดีโอ เข้าประกวดในรูปแบบทีม ทีมละไม่น้อยกว่า 3 คน ในหัวข้อการประกวดภายใต้แนวคิด ชุมชนพัฒนายั่งยืน ชิงทุนการศึกษาและเงินรางวัล สำหรับนำไปพัฒนาชุมชนของคุณเอง รวมมูลค่ากว่า 400,000 บาท จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน และภายในงานได้รับเกียรติจากคุณอัชกา ศรีบุญเรือง กรรมการกำกับกิจการพลังงานร่วมเป็นประธานเปิดโครงการ
วันนี้ก็เป็นวันแถลงข่าวและเปิดตัวโครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า ซึ่งอยู่ภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะกระตุ้นให้ ประชาชนนักเรียนนักศึกษานะคะจากชุมชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจัดให้มีการประกวดคลิปวิดีโอ 5 นาทีนะคะ ซึ่งอาจจะเป็น เกี่ยวกับแนวคิดหรือวิธีการเกี่ยวกับสื่อสร้างสรรค์นะคะ เพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาไฟฟ้า หรือจะเป็นโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะคะ หรือพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าก็ได้นะคะ เราเปิดกว้าง ซึ่งผู้ที่จะสมัครเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นนักเรียนนักศึกษา หรือ ประชาชนทั่วไปซึ่งอายุ 16 ถึง 25 ปีนะคะ เราเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ 20 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 18 กันยายนนะคะ ซึ่ง ในเราจะมีการจัดรถโชว์นะคะ ออกไป แนะนำทำความเข้าใจ ในพื้นที่ที่เรามีสำนักงานเขตของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะ 13 เขตด้วยกัน โดยที่ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ creator แล้วก็ marketer เนี่ยนะคะ คือผู้ที่มีความรู้เรื่องสื่อโฆษณา แล้วก็ด้านการตลาดเนี่ยไปช่วยให้คำแนะนำกับผู้นักน้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะทำความเข้าใจเพื่อที่จะ และหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการ ประกวดประกาศผลนะคะ รอบแรก ก็13 ทีมนะคะหรือ 13 โครงการที่จะผ่านเข้ามาเพื่อที่จะไปประกวดรอบชิงชนะเลิศอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งสำหรับ 13 ทีมรอบสุดท้ายนี้ก็จะมี coaching ออนไลน์ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะปรับปรุงคลิปให้มีความสมบูรณ์หมดแบบหรือว่าดียิ่งขึ้นสำหรับไปประกวดในรอบ final นะคะ เงิน รางวัลทั้งหมดเนี่ยก็ 400,000 บาทนะคะซึ่งรางวัลที่1เนี่ยก็จะได้ 100,000 บาทบวกกับ อีก 200,000 บาทเพื่อที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาโครงการที่เสนอได้ด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นโครงการพัฒนาชุมชนนะคะก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงๆด้วยนะคะ และนอกจากนี้รางวัลที่2ก็จะ 50,000 บาทนะคะรางวัลที่3 5,000 บาท ใช่ไหม
30,000
30,000 บาทค่ะโทษค่ะ
ก็จะมีชมเชย
และมีรางวัลชมเชย 5,000 บาทนะคะ เพราะนั้น ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะ ที่สนใจนะคะสามารถที่จะส่งคลิปเข้าประกวดได้ค่ะ
โอเคค่ะ